วันนี้จะ นำเอกสารฉบับนี้ที่เป็นราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 34 ที่ระบุข่าวตายว่าหลวงกละไมนรมิตร วงเล็บว่าเหลี่ยม อายุ 72 ปี เสียชีวิตถึงแก่กรรมวันที่ 20 สิงหาคม พ.ศ. 2460 หลวงพ่อเงินเสียชีวิต 2462 ดังนั้นที่ผมย้ำไป หลายครั้งแล้วว่า หลวงพ่อเงิน บางคลาน ที่เป็นพิมพ์นิยมในยุคปัจจุบัน และมีหนังสือกำกับ ลงรูปภาพเล่มใหญ่ แล้วก็พิมพ์ขี้ตา นั้นเป็นการหล่อหลังจาก นายเหลี่ยม หรือหลวงพ่อเงินมรณภาพไปแล้ว อย่างแน่นอน เพราะกระบวนการเททองหล่อในยุคสมัยบ้านช่างหล่อนั้น มีกระบวนการที่